ในสมัยพุทธกาลมีครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง มีลูกชายชื่อว่าสุนทรสมุทรที่อาศัยอยู่เมืองสาวัตถี และก็พ่อแม่ก็ต้องการให้เป็นผู้สืบสกุล แต่โชคชะตาให้ท่านต้องบรรลุธรรม อยู่มาวันหนึ่งก็ได้ไปฟังธรรมะที่วัดพระเชตวัน แล้วก็เกิดอาการเลื่อมใสขึ้นมา จึงไปขอพ่อแม่บวช ช่วงแรกพ่อแม่ก็ไม่ยินยอม แต่ด้วยที่จิตใจแน่วแน่ในทางธรรมะ ก็เลยต้องยอมยอมไป เพราะคิดว่ายังไงก็คงจะบวชได้ไม่นาน แต่ปรากฏว่าท่านบวชไปไม่สึกสักที ส่วนผู้เป็นแม่เมื่อคิดถึงลูกชายทีไรก็ร้องไห้ทุกที ก็เลยได้คิดแผนการอันชั่วร้ายเกิดขึ้น นางได้จ้างกับโสภีนีผู้หนึ่ง โดยวางแผนให้นางไปยั่วยุพระลูกชาย ถ้านางสำเร็จก็สัญญาว่าจะยกสมบัติของตระกูลให้ โอ้โห กะหมดเนื้อหมดตัวกับโสเภณีเลยทีเดียว เมื่อโสเภณีได้ยินเช่นนั้นก็หวานเจี๊ยบเธอครับ เธอบอกว่าไม่มีปัญหา เธอก็เป็นสาวมั่นพอตัว และก็คิดว่าไม่มีชายใดเมื่อเห็นรูปร่างของเธอแล้วจะไม่หลงไหล และเมื่อเข้าสู่แผนการ นางก็ไปดักรอใส่บาตรพระสุนทรสมุทรช่วง